สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปแรกผมพาคุณผู้ชมไปพักที่ริมอ่างเก็บน้ำแก่งกระจานทางด้านทิศเหนือของอ่างเก็บน้ำมาแล้ว ท่านใดยังไม่ได้ชมสามารถย้อนกลับไปชมได้นะครับ ผมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ขอเชิญท่านคลิกเข้าไปชมได้เลยครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปยังอีกที่หนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ไกลไปจากสถานที่ในคลิปตอนที่ 1 สักเท่าไหร่ ยังอยู่ทางด้านเหนือของอ่างเก็บน้ำนี่แหละ เพียงแต่เยื้องออกมาทางตะวันออกเล็กน้อย เป็นอีกเวิ้งอ่าวหนึ่งของทะเลสาบอ่างเก็บน้ำแก่งกระจาน เริ่มต้นกันที่นี่นะครับ ที่วัดลำตะเคียน ห่างวัดลำตะเคียนไปอีก 8 กม.กว่าๆก็ถึงที่หมายแล้วครับ ส่วนเส้นทางก่อนถึงวัดลำตะเคียน ท่านผู้ชมสามารถย้อนกลับไปชมที่คลิปที่ 1 ได้ครับ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายออกมาแล้ว เราขับรถไปอีกแค่ไม่เกิน 500 เมตร ก็เลี้ยวขวา จากนั้น ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร ก็เลี้ยวขวาอีกครั้ง เพื่อเข้าถนนคอนกรีตเล็กๆ ระหว่างทาง ก็ขับรถ กินลมชมวิวไปเรื่อยๆ วิวเขียวๆ กับภูเขาดูแล้วสบายตาสบายใจดีครับ ตรงนี้ก่อนเลี้ยวขวาต้องระวังกันสักนิดนะครับ เพราะว่า ป้ายบอก อาจจะไม่มีตอนผมไปไม่มี หากท่านเลยไปถึง หน่วยจัดการต้นน้ำก็ให้กลับรถมานะครับ จากถนนคอนกรีตประมาณ 400 เมตร ก็จะเป็นถนนดิน ซึ่งถนนดินบางช่วงบางตอนจะขรุขระมาก รถเล็กต้องขับอย่างระมัดระวัง จากถนนดินถึงเป้าหมายห่างกันแค่ 2 กิโลเมตร แต่ก็เป็น 2 กิโลเมตรที่ต้องเสียเวลาในการเดินทางค่อนข้างมากในความรู้สึกของผม เพราะว่าต้องชะลอความเร็ว เป็นช่วงๆ เพื่อหลบหลีกหลุมบ่อจำนวนมากนั่นเอง การขับรถบนถนนดินตรงนี้ความรู้สึกผม รู้สึกว่ามัน ไปได้ช้ามาก ต้องระมัดระวังหลุมบ่อกันตามสมควร แต่ก็ต้องทำใจครับ อีกอย่างระยะทางก็ไม่ได้ไกลมาก ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนก็ดีเหมือนกัน ถึงแล้วครับ สถานที่พักผ่อนที่เลือกเอาไว้ ที่เลือกสถานที่แถบนี้ก็เพราะว่าคิดว่าผู้คนคงไม่จอแจอย่างกับสถานที่ท่องเที่ยวดังๆเป็นแน่ การพักผ่อนของเราก็ปราศจากมลพิษทางเสียงได้ตามสมควร ยิ่งในสถานการณ์ที่บ้านเมืองมีโรคโควิดระบาดอยู่ด้วย คนน้อยความปลอดภัยจากโรคภัยก็มีมากขึ้น และนี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกสถานที่แถบนี้ แต่ใช่ว่าที่แบบนี้ไม่มีคนนะในช่วงปกติ จะมีการพักเต็นท์กันมากมาย เรื่องเสียง ไม่ต้องเป็นห่วงคาดว่าน่าจะต้องขโมงโฉงเฉงพอสมควร อันนี้ก็อยู่ที่พื้นที่ว่าจะมีการจัดการ ด้านนี้อย่างไร ท่านผู้ชมเองก็อาจจะต้องเลือกจังหวะเวลาให้เหมาะกับความต้องการนะครับอยากพักแบบเงียบๆสงบๆก็อย่าได้เข้าไปในวันหยุดหรือช่วงเทศกาลเป็นอันขาด ช่วงที่ผมเข้ามาพัก มาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ ถึงจะมีคนน้อยก็จริงอยู่ แต่คนกางเต็นท์ร่วม10 คนที่เข้ามาต่างก็เฮฮากันพอสมควร เสียงนั้นแว่วเข้ามาให้ได้ยินอยู่เหมือนกัน หลังจากติดต่อเพื่อเข้าโดมที่พักซึ่งจองเอาไว้ก่อนแล้วนั้น ตอนนั้นสนใจจะพักโดมดูบ้าง แม้ว่าจะคล้ายๆกับการพักเต็นท์ก็ไม่เป็นไร โดมนั้นใหญ่กว่ามาก แถมมีแอร์ให้อีกมีห้องน้ำเป็นส่วนตัว ลองดูสักครั้งให้เป็นประสบการณ์ในรูปแบบการพักแรมจะเป็นไรไป นอกจากเป็นที่พักซึ่งแปลกใหม่สำหรับตนเองแล้ว โดมยังอยู่ชิดติดริมน้ำอีกด้วย มีระเบียงไม้ให้นั่งพัก บรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติอ่างน้ำมากๆกลางคืนคงได้ยินเสียงน้ำกระทบฝั่งเสียงซาบซาบพอได้เป็นที่รื่นหูได้บ้าง เช้าขึ้นมาหรือเย็นๆเดินเล่นเตร่ๆตามแนวขอบอ่างให้เพลินไปเลย แต่เอาเข้าแล้วผมคิดผิดถนัดเพราะว่า กลางวันนั้นในโดมมันอบอ้าวมันร้อนมากแอร์แทบเอาไม่อยู่ อยากออกไปข้างนอกอยากไปชมชายฝั่งก็ไม่ได้ ต้นไม้ยังโตไม่พอร้อนเช่นกัน ตกเย็นคิดว่าน่าจะโอเคที่สุด แต่พอถึงช่วงเย็นเข้าจริง ฝนก็พรำลงมาอีก เป็นอันว่าการพักโดมในครั้งทดลองเอาประสบการณ์ครั้งนี้ ผมไม่โอเคเลยครับ คิดผิดจริงๆ นี่ถ้าพักบ้านแบบปกติ คงเดินไปเดินมาในที่พักได้มั่ง ไม่ต้องมานั่งจับเจ่าอย่างพักในโดม แต่ใช่ว่าทุกอย่างจะเลวร้ายกันไปเสียหมดหรอกนะ ก็ยังมีระยะเวลาเป็นช่วงๆ ตามแต่จังหวะที่แดดอ่อนลง ฝนจางหายไป ทำให้เราเดินถ่ายภาพได้อยู่เป็นชั่วโมงเหมือนกัน และนี่ก็คือบรรยากาศทั่วๆไปของริมอ่างเก็บน้ำทางด้านนี้ ในเวลาปกติผู้คนเขามักจะมาตกปลากัน แต่วันที่ผมไปพักก็อย่างที่บอกไว้แล้วก็คือเป็นช่วงที่คนน้อย และเป็นช่วงที่มีโรคภัยกำลังระบาด นักท่องเที่ยวเลยน้อย การตกปลาจึงไม่มีให้เห็น ซึ่งอันนั้นสำหรับผมแล้วก็เป็นข้อดี เพราะผมต้องการพักแบบเงียบๆ ส่วนใครต้องการความคลึกครื้น สนุกสนานเฮฮากับหมู่คนมากๆ ก็ต้องมาในช่วงเทศกาลหรือวันหยุดอะไรประมาณนั้นน่าจะดีกว่า ส่วนคนที่ต้องการเงียบๆ ก็ควรจะหลบหลีกไอ้พวกวันเทศกาลวันหยุดพักผ่อนประจำเดือนประจำปีอะไรนี้ออกไป บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าสดชื่นดีแหละครับ เท่าที่ลองเดินชมดูริมอ่างแถบนี้ ถ้าเรามีกิจกรรมในน้ำได้ความสนุกก็คงเพิ่มขึ้นอีกโข แต่เรื่องลงเล่นน้ำเห็นป้ายข้างบนเขาประกาศไว้ว่าห้ามลงเล่นน้ำอันนี้อาจจะมีอันตรายก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมก็ควรต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใต้ผืนน้ำมีอะไรอยู่บ้าง อาจจะเป็นหลุมเป็นเหวลึกไม่ปลอดภัยนัก ก็ไม่ลงดีกว่าครับ และนี่คือบรรยากาศสำหรับผู้ที่สนใจ จะเป็นวิวทิวทัศน์หรือข้อมูลอื่นใด หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมได้บ้างนะครับ ก็ขอจบภาพคลิปไว้กับภาพฝนพรำบนหลังคาโดมนี้เลยนะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ